เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากตลาดบ่อบัวไปถึงไอ้ หน้าบ้านใหม่จะใช้เวลากี่ชั่วโมงที่รถติดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
เฮ้ยกดน้ำแข็งขายน้ำแข็งใสไว้หน้าร้อน
ช่วงนี้มันช่วงนักเรียนเลิกด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดนานขนาดไหน ถ้าใครเลี่ยงเส้นทางนี้ได้ก็เลี่ยงนะครับ ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
ไดโว่ตัวเล็กนี่
อะไร
ไดโว่
ไหน
เนี่ยตัวเล็กนี่
มันก็มีทุกที่เนี่ย800-900
เออ ซื้อมาสักตัว
เนี่ยปั๊มลมกับมันสิ
ซื้อมาสักตัว ได้คันนี้ไดโว่เล็ก
ก็ซื้อปั๊มหางมันก็จบแล้วไดโว่เอาไว้ใส่โอ่งเหรอ
เออ
อยากได้เดี๋ยวค่อยซื้อ800-900เนี่ย เราไม่ได้ใช้บ่อยแล้ว
อืม เห็นแล้วเห็นแล้วมาตรงนี้ มันไงเครื่องตัดหญ้า ใช่ป่ะ
อย่างเข็น นี่แหละกูจะซื้ออย่างเงี้ยกูจะทำ
อืมอืม
แล้วติดตรงไหนไม่ติด มาติดบนสะพาน
อันไหนโรงเรียนก็โบกเข้าโบกเข้าโบกเข้า ทำไงถึงจะได้เงินโอนเข้าบัญชี300
เข้าบัญชีอะไร
ธนาคาร
มันตัดเมื่อไหร่
สามเบ็ด
ก็ตั้ง3 เบ็ดก็เดี๋ยวค่อยโอน
อืม
มันตัดแล้วเดี๋ยวพอนั้นก็ ทำแล้วก็ทำให้แม่ใหม่เหมือนเดิม งวดที่แล้วก็ตัดที่พ่อโอนเข้าไปให้นะ
ว่าลูกมันแค่จบป.6 มันก็คงไม่ให้เรียนต่อแล้ว มองสถานการณ์
ก็ติดประมาณนี้แหละครับ พอดีเราจะไปหาหลานกัน เจอรถติด ช่วงเวลานักเรียนเลิกก็ประมาณนี้ครับ ก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับกว่าจะถึง ไม่มีอะไรให้ดูแล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ดูแต่รถไปก่อน เดี๋ยวฟังเสียงเพลงกันไปเรื่อยๆครับ ก็จะซื้อของไปฝากเจ้าอ้วนมันครับ พอดีเจ้าอ้วนมันไม่สบาย ทีแรกผมก็ว่าจะรับมาหาหมอนะครับ พอดี ทางนู้นเขายังไม่ให้มา ก็เลยต้องให้เขาอยู่กับแม่เขาก่อน เพราะผมก็จะเลยไปธุระกันสองคน กับย่าละไอ้กับย่า เขาแล้วก็ตัวผมนะครับ จะเลยไปธุระกัน ไปตั้งเครื่องเสียงให้ลูกชายหน่อย ไปช่วยลูกชายที่งานครับ เพราะ เขาจะจัดงานวันอาทิตย์ก็เลยต้องไปช่วยลูกชายเขาหน่อย ไปครับ
จ้างมาแหละพูดชัวร์แหละ เสียไง กินทิ้งเนี่ย
ไอ้หนูเขาจุดอะไรอ่ะ
จะเอาจะไปเอาคดี
พ่อไม่อยากให้เอาหรอกพ่อทำงานดีแม่
เขาจุดอะไร
เพราะว่าเอาคาร์ดี ประหยัดกว่ากันเยอะเบากว่ากันเยอะ
นู่นเขาก็จุดนู่นอ่ะ อะไรมันอมหูลมจันทร์หรือเปล่า พ่อลูกเขาตั้งเครื่องเสียงกันครับ
สีเทาด้วย ผมว่าไม่พอ กูไป2,400มาพ่อวัวไป2,400มาแหละกูดังก็กลากระโดดออกข้างนอก
เห็นเขาว่าเขาจะขาย power อะไรไม่รู้ออกเขาจะไปเอาอะไรเขา เออ
ถามหนู จะเอาไหมบอก มันลืมหม้อแปลงอยู่ไหน
เออ แล้วหม้อแปลงอยู่ไหนอ่ะ บ้านไหน อ้าว ยังไม่ได้เอามา
ต้องใช้
เออ ไม่
ใช้ก็เหมือนกัน
อืม แล้วมีอะไรมั่ง มี
ไม่รู้หนูก็ใช้ได้แค่เสียงลายไหมใช้เส้นเดียวยังไม่รู้
ไม่ใช่ มันมีอะไร มีพินแคน